รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Let's go. You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride. 'Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah. Yo, all I need is my รถคู่ใจ and my ใบขับขี่ Yeah, you can ride with me. ดูรถสวยสวยผ่านในจอทีวี คุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนภัย ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ความรู้ความรักที่เขามีที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์จะถ่ายทอด
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับรายการฅ-คนรักรถครับกับผมทอม
สวัสดีค่ะ และโบนัสค่ะ
มาในสัปดาห์นี้นะฮะต้องบอกว่าฅ-คนรักรถของเราเนี่ยนะฮะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการแข่งขันระดับโลกครับ
ค่ะ
ที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นการแข่งขันในรูปแบบ circuit ที่ต้องบอกว่าเร็วที่สุดในโลกกับความเร็วระดับ300
ว้าว
กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
และการแข่งขันที่พี่ทอมว่านี้นะคะ ก็คือการแข่งขัน Formula One นั่นเองค่ะ
เย้
อ๋อ
คราวนี้นี่นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมนะครับเดินทางไปที่ประเทศสิงคโปร์ครับกับการแข่งขันที่เป็นรูปแบบ Night Race นะฮะจัดกันที่ไหนยังไงโบนัส
อันนี้นะคะจัดกันเขาปิดถนนในเมืองสิงคโปร์นะคะ
ครับผม
ใช้ชื่อสนามว่า Marina Bay Street Circuit ค่ะ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็เป็นสนามเดียวด้วยนะฮะในตอนนี้ที่เป็นแบบ Night Race นะครับแหมเอาเป็นว่าอยากดูแล้วล่ะ
ใช่ อยากเห็นเหมือนกัน
อยากเห็นใช่ไหม
ใช่
แต่ก่อนที่เราจะไปชมกันนี่นะฮะทอมว่าเราไปทำความรู้จักกับประเทศสิงคโปร์ให้มากกว่านี้ก่อนดีกว่าไหม
อยากรู้แล้วอยากด
อยากดูใช่ไหม อยากูไปสิงคโปร์อยากไปกินลอดช่อง
ไว้มันไม่มี
สิงคโปร์ไง
บ้า
เอาเหรอเอ้าไปสิงคโปร์ดีกว่าครับ
ประเทศสิงคโปร์หรือสาธารณรัฐสิงคโปร์เป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนเกาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิงคโปร์ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่เล็กที่สุดประเทศหนึ่งในโลก ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด 900 ตารางกิโลเมตรโดยประมาณ แต่สิงคโปร์เป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งศูนย์รวมนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลก เพราะสินค้าแบรนด์เนมต่างๆที่สิงคโปร์มีราคาที่ถูกมากๆเลยล่ะครับ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น เมอร์ไลออน หรือสิงโตเงือก ถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์เลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ยังมีมารีนาเบย์แซนด์ตึกสถาปัตยกรรมสุดหรู ที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปบนยอดตึกเพื่อชมภาพบรรยากาศของประเทศสิงคโปร์ได้อย่างทั่วถึงครับ
สุดยอด โอ้ยแล้วอยากไปอ่ะ
แจ่มมากๆอ่ะ
เมื่อกี้นะฮะเราได้เห็นถึงความสวยงามของประเทศสิงคโปร์ไปแล้วนะครับบอกได้คำเดียวครับว่าแจ่ม
ค่ะ น่าไปมากๆ
อยากไป เอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะทอมว่าเดี๋ยวเราไปพักเบรกก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าในเบรกหน้าครับเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสนามเฉพาะกิจสนามนี้ครับกับ
ค่ะ ค่ะ
Marina Bay Street Circuit ครับ และตอนนี้นะฮะเวลาแห่งความมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับกับการแข่งขัน Formula One ที่ประเทศสิงคโปร์ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปชมภาพการแข่งขันนะคะเรามีภาพกิจกรรมผู้โชคดีที่ได้ทดลองขับรถซุปเปอร์ car ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะพร้อมทั้งภาพบรรยากาศของสนาม Marina Bay Street Circuit มาให้ชมกัน
ถูกต้องแล้ว
ไปชมกันเลยนะคะว่าภาพสนามนี้จะสวยงามน่าขับขนาดไหนค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ทางรายการได้เก็บภาพผู้โชคดีที่ได้มีโอกาสไปสัมผัสบรรยากาศการแข่งขัน Formula One ณ สนามมารีนาเบย์สตรีทเซอร์กิตประเทศสิงคโปร์ภายใต้โครงการเปิดประสบการณ์ซ่าโซดาสิงห์รถแข่ง Formula One สัมผัสไลฟ์สไตล์ระดับโลกณประเทศสิงคโปร์และยังมีกิจกรรมสุดพิเศษให้ผู้ที่เข้าร่วมทริปนี้ได้สัมผัสกับรถ Lamborghini และ Ferrari แบบใกล้ชิดด้วยการทดลองขับรถซุปเปอร์ car ทั่วเกาะสิงคโปร์กันเลยทีเดียวล่ะครับ ซึ่งรถซุปเปอร์ car ทั้งสองรุ่นนี้ก็ได้แก่ Lamborghini Gallardo Spider และ Ferrari F430 Spider ซึ่งรถซุปเปอร์ car ทั้งสองคันนี้ต่างก็เป็นรถในฝันของใครหลายๆคน และผู้โชคดีที่ได้เดินทางไปกับโครงการเปิดประสบการณ์ซ่าโซดาสิงห์ในครั้งนี้ ถือว่าโชคดีมากๆ ที่ได้สัมผัสและใกล้ชิดกับรถซุปเปอร์ car ทั้งสองคันนี้ ก่อนที่จะได้เดินทางต่อเพื่อไปชมการแข่งขันจริงของรถยนต์สูตรหนึ่งระดับโลกแบบติดขอบสนามครับ มาต่อกันกับภาพบรรยากาศสนามมารีนาเบย์สตรีทเซอร์กิตซึ่งสนามนี้ได้จัดการแข่งขัน Formula One ขึ้นเป็นครั้งแรกในปี 2008 โดยการใช้ถนนโดยรอบมารีนาเบย์เซตขึ้นมาเป็นสนามแข่ง Formula One ซึ่งสนามนี้ได้ชื่อว่าเป็นเพียงสนามเดียวที่ทำการแข่งขันในแบบ night race อีกด้วยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่นะฮะของสนามมารีนาเบย์สตรีทเซอร์กิตนะครับ ต้องบอกว่างานนี้อลังการมากๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปชมการแข่งขันนะคะ เราจะให้คุณผู้ชมไปพักทำธุระส่วนตัวกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าค่ะ เราจะมีการแข่งขัน Formula One แบบเต็มรูปแบบนะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ชม และคุณผู้ชมจะต้องไม่คลาดสายตาเลยทีเดียวค่ะ
ไปพักกันสักครู่เดียวครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาไปมันกันแล้วล่ะค่ะพี่ทอมเป็นยังไงตื่นเต้นไหม
โอ้โห ต้องบอกว่างานนี้ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าสนามนี้นะครับเป็นสนามที่หลายๆคนรอคอยเลยทีเดียวครับ
ถูกต้องค่ะและตอนนี้นะคะไปชมกันเลยค่ะกับการแข่งขัน Formula One ที่สนามมารีนาเบย์สตรีทเซอร์กิตประเทศสิงคโปร์ค่ะ
เอาละครับ การแข่งขัน Formula One ณ สนามมารีนาเบย์สตรีทเซอร์กิตก็ได้เริ่มต้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การแข่งขันในสนามนี้จะทำการแข่งขันทั้งหมด 61 รอบด้วยกัน โดยมีระยะทางต่อรอบถึง 5 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งผู้เข้าแข่งขันในสนามนี้ต่างก็โชว์ฝีไม้ลายมือในการแข่งขันได้อย่างเต็มที่ด้วยความเร็วเฉลี่ยกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับ จากการแข่งขันรถ Formula One ที่ผ่านมาทำให้ผู้ชมทั่วโลกต่างก็ยอมรับในความเก่งกาจของนักแข่ง Formulaวันและทีม service มืออาชีพทุกท่านที่มีส่วนร่วมทำให้ทีมสามารถคว้าชัยชนะได้อย่างสำเร็จ ในสนามนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆครับสำหรับทีมแมคลาเรนเมอร์เซเดสที่เกิดความผิดพลาดเฉี่ยวชนกับรถแข่งของชองเอริกเวิร์กเน่จากทีมโตโรรอสโซเฟอร์รารี่ในรอบที่ 39 ทำให้นักแข่งรุ่นใหญ่อย่างไมเคิลชูมาเกอร์ต้องเดินออกจากสนามไปอย่างน่าเสียดายครับ และสำหรับการแข่งขันในสนามนี้ผู้ชนะก็ตกเป็นของเซบาสเตียนเวทเทลภายใต้สังกัดทีม Red Bull Racing ซึ่งทางรายการก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะที่ได้รับรางวัลทุกท่านด้วยนะครับ
โอ้ยสุดยอดมากๆเลยพี่ทอม
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
มันมากๆนักแข่งแต่ละคนนะขับกันแบบโหเร็วได้ใจแบบวิววิวอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่แล้วนะครับผมต้องบอกเลยนะฮะว่างานนี้สุดยอดจริงครับ และที่สำคัญนะฮะเราต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่ได้ขึ้นโพเดียมด้วยนะจ๊ะดีใจด้วย
ค่ะปรบมือ แต่ละคนเด็ดเนาะ
เอาละ ถูกต้องเลยแต่ว่าแหมน่าเสียดายครับโบนัสครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการของเรานะฮะคงจะหมดลงแล้วนะครับยังไงแล้วเนี่ยสัปดาห์หน้าต้องติดตามชมให้ดีนะครับว่าทอมและน้องโบนัสจะไปที่ไหนรับรองว่ามันสนุกแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่สวยๆนะคะ Watch United สาขาดอนเมืองค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ทอมและโบนัสลาไปก่อนครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ บ๊ายบาย